สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ คลิปที่แล้วผมพาไปเที่ยวที่บนภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับกรุงเทพ แล้วก็มาเจอร้านกาแฟร้านนี้ครับ ครับ ระหว่างทางเดินทางกลับนะครับ ระหว่างทางที่ลงมาจากบนบนเขา จิบกาแฟนะครับ แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพบรรยากาศดีมากนะครับ นี่มองเห็นวิวภูเขา แล้วก็เมืองด้านล่าง โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูที่นั่งผมเพื่อนๆครับก็สั่งกาแฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจิบกาแฟก่อนเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวที่ที่ไหนต่อเดี๋ยวยังไม่รู้ก็ผ่านตรงไหนก็จะแวะนะครับ รสชาติดีร้านนี้ มีวิวสวยๆให้ดูนะครับ
อ่า คือว่า ใจเธอมันมาเลยแล้วถึงที่ทำงานก็เขาจะเอาของที่กล่องกลับ ใส่ใส่อะไรได้
ทำแบบนมนมสดเลยไอ้บางมนอ่ะมาใส่อันเนี้ยแทนก็ได้ ก็มีกระดาษ
โอ้เมื่อกี้ทางนี่ดิ
จริงๆถ้าเขาเห็นหน้าเราบ่อยๆเขาจะเบื่อหน้าเรานะผมว่า
มันก็ไม่เชิงหรอกนะ
อ๋อยืนเรียงเลยได้เลย
บางทีพอดูวิวร้านอะไรนะ Small
Small View เอ้ย Small View
Small View Smallville เป็นร้านกาแฟที่อยู่ระหว่างทางที่จะขึ้นไปข้างบนทับเบิกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไว้พักเวลาขาขาลงนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการพักรถไปในตัวขาขึ้นมันไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แล้วก็บางทีเนี่ยพอบางครั้งพอขาขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนจะรีบขึ้นไปมากกว่า เพื่อที่จะไปหาที่กางเต็นท์กัน จับจองที่สวยๆวิวดีๆ ทีนี้มันเหมือนพอเวลาเราลงมาแล้ว เหมือนก่อนจะสั่งลาก่อนที่จะกลับไป เริ่มต้นทำงานใหม่
ก็ทำหน้าเหมือนเขาไม่ได้ถ่ายนะ
ต้อง กลับไป
เงียบมากเลยค่ะ
ใช้ชีวิตปกติ
พี่ไม่กับแฟนหนู
ก็สั่งลาที่นี่สักหน่อยหนึ่งด้วยการที่เราแวะ พักกินกาแฟสบายๆ รสชาติก็ไม่ได้ถึงขั้นเลวร้าย
เซ
แต่ถ้าจะให้ผมการันตีว่าโหมันสุดยอดเลย ผมก็ไม่กล้าการันตี เพราะว่ามันแล้วแต่
อะไรคุยอะไรกันเนี่ย
คอคน บางคนก็อาจจะแบบคอระดับเทพ แต่อย่างผมผมกินมาหมดแล้ว
มันย้อนแสงมันไม่เห็นหน้าเลยว่ะ
ผมว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่นะ ผมเคยกินที่โหดร้ายกว่านี้มากๆ ก็พอจะได้ ราคาก็ไม่แพง แต่ว่าสิ่งที่เราได้ไปเนี่ยคือคุณจะได้บรรยากาศได้วิวในสิ่งที่ มันเกิน เกินความรู้สึกที่ได้กินกาแฟแล้วอะ ก็สันถ่ายวิวให้เขาดูนิดนึง มันจะเป็นวิวที่มองเห็นถนน เป็นช่วงโค้งพอดีเลยครับ ช่วงโค้งที่รถเขาจะขับเข้ามา สังเกตดีๆนะครับ
ธรรมดาก็จะเห็นขึ้นมานี่
ซึ่งจริงๆแล้วในช่วงช่วงโซนแถวๆเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่ เริ่มมีกลิ่นเหม็นไหม้ผ้าเบรกแล้วนะ เมื่อกี้เราก็มีมา เพราะว่าเรา เลียเบรกมาเรื่อยๆ เลียจนน้ำลายแห้งอ่ะ
เรียนจนน้ำลายแห้ง
ไม่อยากจะให้เก็บบรรยากาศเกิน
นี่ฉันก็กินรอขนมปังปิ้งอยู่เนี่ย
อะไรนะ
ไปแล้วครับ หลังจากนี้เดินทางกลับกรุงเทพครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
มันปั๊ม
วสันต์ Travel Channel ทาง YouTube ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ